อ่ะ
ถึงเวลาของคนที่ดังมากแล้ว
ไปพี่ออมเข้า
นี่ดิเขาซาว กดที่คำว่าซาว ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะอุ้ยไม่อันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้เพราะเขายังดังมากไม่พอ
ขอโทษนะ
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ ไลฟ์สดแล้วทุกคนนิ่งมากอ่ะ ทุกคนชี้ไปที่บัณฑิตค่ะ มันรู้สึกเป็นการปริญญาบ่อย อันทุกคนไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะเอาอย่างนี้จะเล่าให้ฟังเหตุการณ์ออมหญิงเข้ามาเร็ว จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าที่อ่านวันนี้ประทับใจมากๆเพราะว่ามีหลายๆคนอะมาจากต่างจังหวัด
อืม
ล่าสุดมีคนบอกว่า ตอนประมาณแบบเที่ยงคืนของเมื่อคืนเนี่ยบอกว่าตอนนี้ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะคะกำลังจะบินกลับมากรุงเทพเพราะมาจากนราธิวาสอย่างเงี้ยแล้วบางคนมาตื่นมาตั้งแต่แบบตีหนึ่งตีสองเพื่อที่จะมานั่งรอกันบางคนมาเนี้ยตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม เฮ้ย เอออืม อืม
ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็เมื่อกี้มันมีช็อตที่แบบฝนลงเม็ดและนี่ก็บอกไปแล้วว่า
อืม
น้องคะฝนตกนะแบบหลบฝนก่อนไหมทุกคนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนูโอเคคือเขาอยากอยู่อยากเห็นอยากอยู่ใกล้เราเพราะงั้นเราอะ
อืม เออ
ขอบคุณแทนน้องๆทุกคนมากจริงค่ะ
เออ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่
ยังขอบคุณเฉยๆพาไปดูคนอื่นบ้างเร็ว
มันมีคนที่ดังมากนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันไม่เข้าอีกแล้วไปแล้ว
พาไปดูคนอื่นบ้างเร็ว
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ก็คือพี่โก้
อุ้ย เยโก้เห็นไหมล่ะ
สวยไหมสวยนะ
สวยมาก
ใช่
สวยมากเลยเอาพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
ไปเร็วน้องน้องออมสินซับหน้าลูก
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเมื่อกี้ไม่ได้มาไลฟ์เลย
พาไปทัวร์ไหม
พาไปเหรอพาไปทัวร์เหรอโอเคไปเร็วบอสไปด้วยกัน
ไป
ขออนุญาตถือดอกไม้ไปด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้
อันนี้นะคะจะเป็นการพาไปทัวร์ที่พักนักแสดงนะคะมาเร็ว
อันนี้นะคะก็คือ
ไม่ใช่
มานี่ค่ะบอสมาเร็ว
จริงๆคนสำคัญของเราว่าคนรู้ว่าใคร
อ่า
คนที่ถือกล้องอยู่เนี่ยคือคนสำคัญที่สุด
เฮ้ย
จริงๆคนที่ถือซ่อนกล้องเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดคนนี้เลย
ไหนใครอ่ะ
เออ
นักแสดงคนอื่นอยู่ไหนอ่ะ
ต้องดูก่อนเดี๋ยวต้องดูก่อน
เขาอยู่ไหนกันมา
ครับนี่คือเรากำลังไลฟ์อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
เออ
นักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับ
เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างฮะ
สนุกครับ มาบวงสรวงก็สนุกครับ พี่เล็กสนุกไหมครับ
นะครับ
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากครับวันนี้ผมได้หลายคลิปเลยครับ
เออเห็นไหม อ่ะเข้าใจฟิลละ
สนุกมากสนุกมากที่ตื่นเต้นมากเอาตรงนะจริงๆตื่นเต้นมากรู้สึกดีใจมากเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยว่า
เออ
เฮ้ยวันนี้ต้องทำตัวไงต้องแบบทำตัวสวยไหมว่ามันจะน้องเพิร์ทพี่ต้องสวยแข่งเพิร์ทไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พออ๋อไม่เป็นไร
เออ เออ
ก็เลยนอนไม่หลับ
ใช่ไหมมันนอนไม่หลับอ่ะ
ใช่เพราะก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ตื่นเต้นจะได้เจอพี่เล็ก
เออ
ใช่ปกติเจอกันตลอดอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านเดียวกัน
เพราะมันเป็นฝาแฝดพี่น้องกัน
อ่าเออเข้าใจได้
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี
หน้าคล้ายๆขนาดนี้มีอะไรไม่เหมือนวงซิ
เออเขาวงกันแล้วเขาแคปแล้วตอนเนี้ยแคปไปวงอ่ะขอบคุณฮะ ไหน
มาอีกใครอีกมา จริงๆอ่ะมันสำคัญหลายคนคือทุกคนเนี่ยคือส่วนสำคัญผมว่า
ใช่
มันคือส่วนประกอบ
บิ๊กบูมมาบิ๊กบูมนี่บิ๊กบูมอ่ะ
นี่ บิ๊กบูมเนี่ย
บิ๊กบูมเล่นเป็นอันนี้เป็นเล่นเป็นพราหมณ์
น้อยบูมเป็นพาม
เพิ่งแบบบวงสรวงเมื่อเช้าเออ
ใช่
ใช่
สวดมนต์อยู่เลยเมื่อกี้ไอด้วยรอบนึงจับได้
เออ ต้องเป็นโควิดอีกแล้วเหรอ
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
เขาเรียกอุ้ยดูดิ
อ่ะ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เออ
ซ้อมไว้เหมือนนั่งจริงแล้วเข็นอะ
เป็นไงบ้างเอาเร็วๆพูดหน่อย
เป็นไรฮะ
รู้สึกไงบ้างวันนี้
เออ
เห็นแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะเลย
ก็ต้องตอบว่าดีใจ ดีใจครับ
เดบูม
ไม่ผมต้องตอบว่าเอาผมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เช่ไปฝึกน้องตอบคำถามเลยนะ
เออ <laughs> ช็อตมาอีกแก
ไอคนเลยเนี่ย
คือเอาจริงๆเลยคือวันเนี้ยเนี่ยแบบ
จริงเหรอ
คือผมนอนน้อยมาก
เออ
แล้วก็แบบ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นั่นแหละครับ ใช่แต่
โอเค
ก็เลยยังไม่ตื่นแต่เจอคนเยอะเมื่อกี้ก็ ตื่นแล้วฮะ
โอเค
อันนี้คือไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ฮะ ไลฟ์สดพอดูไปหมื่น
จริงเหรอ
เออ
เอาจบแล้ว
ออมสินเป็นไงบ้างอ่ะ
นี่ว่าออมสินออมชาย
เออ วันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ดีใจครับดีใจดีใจมาก
จริงเหรอ
เราเข้าใกล้วันนั้นแล้ว
เนาะใกล้จะถึงแล้วอ่ะ
วันนี้ที่เราคอยใกล้มาแล้วอ่ะ
จริง
เดี๋ยวพบกับพิธีกรประจำช่องค่ะ
หุยมาแล้ว
สวัสดีค่ะให้ปาทำอะไรบ้างนะครับ
พิธีกรพาชัวร์ค่ะ
<laughs> น้องก๊อตไหนมาแบบยืนคู่กับพี่ฟ้าหน่อยสิเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าข้างล่างอ่ะเขาชอบมากเลยนะคู่แบบ
ใช่ไหม
Godfather ด้วย
Godfather ก็คือว่าจะเป็นสเต็ก Godfather เห็น
เออ
อันนี้ God แล้วก็ Father
เออ ใช่
อันนี้ไม่ใช่ father อันนี้
อะไร โอ้ย
อันนี้ฟาโรห์อันนี้ อีเล็กอีสัตว์ไม่เล่น
ไม่ได้
เป็นไงบ้างคะวันนี้
กูยังไม่พูดเลย
รู้สึกดีครับดีแบบ
เออ
ขอให้ ซีรีส์ดังๆปังๆครับ
เออ หมายถึงตัวหนู
อ๋อโอเค
ตัวหนูก็ต้องดังๆสิเออ
สาธุครับ
เป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศบวงสรวงแบบแฟนๆมาหาเยอะมาก
ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานะครับก็ ติดตามด้วยเนาะ แล้วเรารู้วันออนหรือยัง
รู้ว่านอนแล้วแต่เขาบอกแค่ น่าจะเดือนเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนึง
โอเคครับได้ครับ
ถามว่า แล้วจีบพี่โก้ติดยัง
ก็อยู่ที่ว่าพี่โก้เขาจะแบบเล่นด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
เขินเขิน
เธอเหรอ เข้าใจได้
ดีใจดีใจ
เขาบอกว่าหล่อขึ้น
อีกแล้วเหรอ
พอบอกว่าหล่อขึ้นแบบไม่เป็นตัวเองเลย
เห็นไหมล่ะ
หล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นมากปะหล่อขึ้นเยอะปะ
เอาแล้วเขินแล้วเขินแล้วเอ้ย
มันหล่อจริงนะ
เห็นไหมเห็นไหมเออ
คนนี้
เขินแล้วเขินแล้วเออเออ
มันหล่อจริงนะไอ้คนเนี้ย ยิ่งจะหล่อขึ้นจริงนะไม่ฉีดยา
เออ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 
เริ่มไม่เชื่อละ เริ่มไม่เชื่อละ อะไรวะเนี่ย
แบบเขินเหรอ
เอาเขียนยัง
วันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้า
ก็ดีใจมากกลับมาไลฟ์ใช่ไหม ดีใจมาก
แฟนคลับมาแบบ
โอ้
เกือบล้าน จริงๆหลานปะ
เลยเหรอพี่ ล้านเลยเหรอพี่
เออ สุด
ก็
ฝากด้วย
มวลมหาพลัง
ๆแต่ได้ยินเสียงบอกว่าพี่บอลกับพี่ยินหน้าเหมือนกันมาก
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ่ะลองนั่งเทียบลองนั่งเทียบเอาถอดแมส
บอลหล่อแต่ยินหล่อมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นปะ
ยินหล่อปะยินหล่อปะยินหล่อปะ
ถือว่าใช้ได้
เฮ้ยเห็นปะ
เป็นไงล่ะ
เราบอลหล่อปะบอลหล่อปะ
แต่บอลหลอกคุณนะ
เฮ้ย เอาแล้วเหรอ
บอลหลอกขึ้นนะ
ฉีดยาปะเนี่ยดีๆเอ้ยเอ้ยหลอกขึ้นนะ
เออ
ไม่ฉีด
ฉีดยาว่าไม่รู้แต่หน้ากูฉีดได้แน่
เฮ้ย
หล่อขึ้นนะบอลไม่ใช่มันหล่อขึ้นมากเลยอะ จริง
เออเออ
เงียบหน่อยนะทุกคนเงียบหน่อย
เออ ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเขาก็บทคอนเทนต์นะ
เขาทำอะไรกันอ่ะคอนเทนต์นั่งไง
ใช่คอนเทนต์
ซ้อนกองซ้อนกอง
กองซ้อนกองนะ
อ่ะในเมื่อวอลไม่มา ก็ไม่ต้องถ่ายวอลแล้วเอาเป็นยินบอล
โอเคไป
เอ๊ะยังกันอีกแล้ว
เออเจอกันอีกแล้ว
ไลฟ์แบบเนี้ย
ใช่ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเพิร์ทค่ะ
เฮ้ย อุ้ยเขาพิมพ์มากันใหญ่เลย หล่อแพ็คคู่ เอ้า
อ๋ออันนู้น
เอาเหรอดีเลยป่าวงงละ
ให้พิมพ์มาอยู่เลย
เออ พิมพ์มาว่า ยินหล่อบอลเท่เอ้าเธอกล้องมันมานี่แล้วนะ
เขายังพิมพ์มาอยู่เลย
เขาพิมพ์มาอยู่เลยแบบงงมาก เออเขาพิมพ์มาว่า หล่อ ใช่ฉันก็ไม่ทันแล้ว ฉันไม่ทันบุ๊กแล้ว อ่ะ
ชื่ออะไรครับแสดงเป็นไงครับ
เออมาแล้ว
ผมชื่อ
เออนักแสดงอ่ะ
ผมชื่ออันซาจัง
เอออ่านท่าทางมาแล้ว
พลอยในเรื่องนะครับ
เออพลอยค่ะพลอยไพลินจะเป็นไหมด้วยกูอ่ะเออ
ไม่ครับผมชื่อปรัดนะครับแสดงเป็น
เออ
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย
ไลน์ด้วย
อันนี้อีกช่องหนึ่งอันนี้อีกช่อง
ใช่ เออ นักแสดงเราอีกคนนึงค่ะ
พลอยค่ะแล้วเป็นพลอยค่ะ
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวนะ
วันนี้ถือธูปนะคะ
ถือโทษ
ซึ่งแม่เห็นหมดแล้วด้วย
พี่ไม่รู้ค่ะ
ซึ่งแม่เห็นหมดแล้ว
อิสระแล้ว
เออ อันนี้อาไทยฮะวันนี้เป็นไงบ้าง
แฟนใหม่พี่แพ็คค่ะ เหมือนจริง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 
เออ
อาไทยไม่
เอาดีๆอย่าเราพูดว่า
กินน้ำส้มจะกินน้ำแดง เอาดำเงาหรือดำหน้า
เอาดำเงาดำด้าน
เมื่อกี้ตอนนี้ในมือ
อะไรวะเนี่ยมันมาเร็วเมื่อกี้น้องจำชื่อไม่ได้น้องจำชื่อไม่ได้น้องหยัน
เขาเรียกมาตั้งแต่ตอนแรก
เออเขาเรียกแล้ว
เขาคุยกันแล้วแบบ
มันรักบิ๊กบูมแล้วมันรักบิ๊กบูมแล้ว
เออ
ไม่ต้องพูด เอามันยังไงมันยังไงจะฝากเดนทัลคลินิกอะไรเปล่าครับผมก็
วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับสนุก
เตรียมรอดู teaser
อยากดูแล้วอ่ะ
โอ้ บอกได้ว่าพี่บามี รอดูเลย
เดี๋ยวรอดูเลยครับทีเล็ก
ทีเล็ก
มือเอาอีกแล้วตำนาน
พี่ว่า
ไลฟ์ทั้งคลิป
ไม่ต้องดูคอนเทนต์ในนั้นแล้วเราดูในไลฟ์
ทั้งคลิป
แล้วแฟนคลับได้ดูหมดแล้ว
แฟนคลับดูเต็มแล้ว
ต้องรอดูเวอร์ชันเต็ม
โอ้ย
รู้นะที่นะ
เดี๋ยวเข้าเลยผมมาได้อันนี้ไม่ใช่รายการเราต้องเพลงนะเข้าเลยนะคือซีรีส์
ว่ายาวอ่ะ
ไม่ แต่ว่าไม่มีใครดูโซซัสโซเซียแล้วนะดูนี้หมดแล้ว
เขาดูไลฟ์หมดแล้ว
เอาจริงเหรอ
ตำนานไลฟ์สด
ยังไม่ได้ถ่ายเลยไม่ใช่หรอ
ฉันเคยไปถ่าย แล้วอัด ไลฟ์ทั้งเทป
แล้วแฟนคลับรู้หมดเลย
แล้วพอจบอ่ะแล้วฉันก็หน้าเหวอเว้ย มึงแล้วเจ้าอะไรอ๋อ
อันนี้ไม่รู้มาก่อนแต่ว่าเดาไม่ยาก
อุ้ย อะไรอ่ะ
เป็นการผลักภาระ
อุ้ย
คือเวลาคนเผลอเรายื่นอะไรให้ก็จะรับหมดะฉะนั้นกำไม
เพรา เขาก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยหรอ
กำไมไปที่เรียบร้อย
โอเค
เข้ารายการต่อ
วันนี้พี่ว่าอยู่แปลกๆเขาว่า
อะไรนะอะไรนะ
ยังไงจะสัมภาษณ์เหรอไปไหนอะไรอยู่จะสัมภาษณ์เหรอ
เปล่าเลย
มาเร็วสัมภาษณ์ พี่วิน
ถือแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่จะเดินนะ
เฮ้ยมันมีลิปสติกด้วย
หนูทำไง
ฮัลโหลฮัลโหล
มาพี่กล้องหลังนะ ทำไง สาม เฉพาะมาใช่
สวัสดี
ใช่ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ถึงจะยังไม่มีเพลง
ครับนะเขาบอกเขาอยากเห็นหน้าเต็ม
ๆอยากเห็นหน้าเต็มๆ
ใช่ อุ้ยคุณเทพอยู่กับคำผานคิมินาโตกิมานากิกิริมากันนะสองคิมินาโต เป็นแบบเปลี่ยนหน้าเหรอโอเคเข้าใจได้ละ
แบบใหม่ ทุกคนที่กำลังอยู่ทางบ้านแสดงว่าไม่ยอมมา
ถูก
แปลว่าดีแล้ว ร้องไม่เป็นไรฮะวงส่งรอบนี้อาจจะมาไม่ทัน
ใช่
ซีรีส์เรื่องหน้า
เอ้ย เอาแล้วบอลวีนเอาแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
พูดไปก่อน พูดไปก่อน
สปอนเซอร์ดูอยู่
ดูอยู่เข้าบอลวินได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะเขากำลัง
แล้วนี่คุณกำลังไปไหนครับ
เขาเรียกสัมภาษณ์รุ่นพี่
เออ
แล้วผมกำลังงงว่า
คุณเป็นรุ่นพี่เหรอ
คุณรุ่นพี่เขาเหรอ
หมายถึงว่าคุณอยู่กลุ่มเดียวรุ่นพี่อ๋อเป็นพี่ชายของ
เออ เออ
เป็นพี่ชายอยู่อาจจะถือว่านับรวม
ถูกต้อง
ครับ
feel
นะ
ผมก็ต้องไป
เป็นยังไงบ้างวันนี้แฟนๆมาหาเยอะมากมาหาบอลวินคือแบบ10 ล้านคน
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
<laughs> จริงๆเยอะมาก
ใครที่จะมางานหน้าอะไรเงี้ยเต็มร่มมาด้วยนะ
เออ
คือแบบถ้ามันมีแดดอย่างน้อยก็ได้เอาขึ้นมากันแดดมีฝนก็ได้เอาขึ้นมากันฝน
เออ
จริงๆแบบ ตอนเห็นว่าแบบเอ้ย
<laughs>
เห็นแบบนึกออกไหมพอฝนตกอ่ะเราเข้าร่มได้แต่ว่าเขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
คราวหน้าเอาร่มมาด้วย
พี่วินเป็นไงบ้างวันนี้แฟนๆมาเยอะ ยังไงลูกแฟนๆมาเยอะบิว
บิวเขาบิวกันโหดมาก
เลย
อะไรนะฮะ
แฟนๆมากันเยอะมากวันนี้แบบ
ใช่ก็รู้สึกดีใจฮะเพราะว่าไม่ได้เจอแฟนคลับเยอะๆอย่างนี้มานาน
เออ เนาะ อบอุ่นเนาะวันเนี้ย
ใช่ทุกคนแบบว่านั่งเชียร์กันตลอดเลย
จริง
ก็วันนี้
บางคนอ่ะที่พี่รู้มานะมากันตั้งแต่วันที่20
ใช่เห็นมีคนบอกว่ามา
เฮ้ย
ใช่
สี่ทุ่ม
4 ทุ่ม
สี่ทุ่มของเมื่อวาน
ของเมื่อวานนี้
ว้าว
แต่ก็พอเข้าใจแต่ว่าบางคนเขาอาจจะต้องแบบนั่ง
เขามาไกลเขามาจากนี่เลยปารีส
ก็รู้สึกดีใจนะแต่ว่า
ใช่
ดูไลฟ์เถอะถ้ามาจากปารีส
ใช่
ดูไลฟ์เถอะ
<laughs> มาจากปารีสดูไลฟ์
เออดูอะไรดีกว่า โอเคขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เอออ่ะเนี่ย
ก็เป็นนักศึกษา
เออ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
อยู่ปีสองป่ะ
เออ
ปีสองแล้วเราปีอะไร พูดออกมา
บิ๊กบู
ได้ป่ะเวลาผมพูดว่าปีห้าแล้วผมมาพายปาก
เออ
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวตอนทุกคนดูกลรักนะทุกคนรู้ว่าตัวพี่บูมเนี่ยออกมาแบบได้ซีนมากออกมาได้ซีนจริงถ้าอยากรู้ยังไงเราติดตามนี่
อ่า อ่า เออ โอ้ย
EP ไหนโอ้เจอไหม
ไม่เจอแน่ๆแต่
เราไปเที่ยวกัน
เอาแล้วแตกแล้วเริ่มมีอะไรแตกแล้ว
แตก
เริ่มแตกกันเกิดขึ้นแล้ว
แน่เพราะว่าแค่กล่องพยาบาลก็ปาไปครึ่งจอแล้ว
เออ
คือตัวพี่บูมประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่า
เออ
กล่องพยาบาลคือประมาณนี้คือมันใหญ่มากทุกคน
ยากเขาว่าหมอจริง
เดี๋ยวรอติดตาม
เออ
ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณบูมมากนะที่ทำให้มันมีสาระ
เออ
เก่งมากที่แบบ
คือถ้าไม่บูมก็คือ
เออ
อะไรกันไปคุยกันเรื่องอะไรกันสักอย่าง
คือคลิปนี้ยาวถ้าดูมีเรื่องของพี่คลิปนี้ยาวมาชั่วโมงนึงนั่งตัดกัน
นั่งคุยกันเรื่อยๆ
เออ
ต้องกินไปเรื่อยเลยนะ
<laughs>
พี่อ่านเล่นเต็มเลยดีนะ
ไลฟ์สดนี่จะให้ทุกคนมาดูนี่หมดแล้ว ทุกคน on ในนี้เลยค่ะ โซซัสไม่ต้องดูแล้วนะคะ ดูในนี้เลย อันนี้ดีกว่า ทายใจว่า วอรู้จักอะไรหยินมากมากมากขึ้นไหม หลังจากที่แบบ2-3 ปีแล้ว เออ
อันนี้คือช่วงใหม่ ที่จะออนในนี้
ถูก
ไลฟ์ ว่า
อ่ะถ้าใครอยากฟังสัมภาษณ์ให้ไปดูที่ไหน ช่องอะไร
ช่องโอ
โอเค PPTV นะฮะ
ไม่เล่นแบบขำๆ
เออ
อยากเต้น
ก็มีเธอมีเธอ
เสียงพี่อ่านคือ
มีเธอ
เสียงแบบแหลมกว่าต้นฉบับ
จริงเหรอ
บอลทำคอนเทนต์หน่อยเร็ว
เออ
นี่นะครับผม อันนี้คืออะไรไลฟ์อยู่
แต่คนต้องไปดูอันนี้กันด้วยนะวอลคราฟ on air
on air แล้วเหรอ
เที่ยงแล้ววอลคราฟ on air
วอลคราฟนะครับอย่าไปลืมดูนะครับเป็น EP ที่
อุ้ยรายการบอลชื่อรายการอะไรอ่ะทุกคนยังไม่รู้หรอก รอดู
ก็ยังให้รอดูก่อน
ใช่รอดู
ว่าแต่อย่าว่าแต่คนไม่รู้
ก็มึงคิด
เธอเป็นคนคิดชื่อรายการเองไง
ครับผมเดี๋ยวไปดูรายการ
แล้วพอชื่อออกไปก็เดี๋ยวว่าพวกกูคิดเพราะมันชื่อเหมือนกระเทยอีดอก
กระเทยทำกระเทยใช้
อีดอก
น่าสนใจ
ลาทุกรายการแล้วเนี่ยคนนี้
เออ เออ
นี่เล่นเป็นแฟนแพ็คนะครับ
เออเป็นแฟนกับหมอลีด
แบบมีเพื่อนคอยดูแล้วแบบพอเราแบบตอนไหน
เรา
ที่เขามี react
ที่บางทีเราอยากรู้ว่าแบบที่เราเล่นไปอ่ะ คนที่เขาดูจริงเขารู้สึกยังไงบ้างคือมาอวยเหรอ
เออ
รักหลงจงรัก
เออ
เขินนะดู
เขินละ
เขินนะพี่กรณ์
มันมาหมอทำข้อได้ไง
เออ
โอ้ แต่หมอก่อนทำข้อ
เออ มึงบิ๊กบูมไม่รู้เรื่องอะไรเลยหน้านิ่งไปเลย เออ เออ
คุยอะไร
นั่นแหละ โอเค พี่บอลมาเฝ้าแฟนนะคะ พี่บอลมายืนเฝ้าแฟนค่ะแฟนเขาอยู่นี่ เขามายืนเฝ้าแฟน
อยู่ด้วยกันไปอีกยาว
แต่ว่านี้ไปคุยกับน้องๆคนอื่น
พี่อยู่มายืนเฝ้าแฟนสองคนนี้แฟนกันค่ะสองคนนี้
สองท่าเป็นก่อนเขานอน ไปเล่นติ๊กต็อก ทำท่าเป็นก่อนเขานอน โอเค มา5 6 7 8
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไปเต้น TikTok
อุ้ยชวนแฟนเต้นต่อไปอ่ะ
ไลฟ์ปะเนี่ย
ไหล ไปเต้นดิพี่บินไปเร็ว
สวัสดีครับ อันนี้ไลฟ์ของพี่อันเหรอครับ
ไหลใช่
โอ้ย
เป็นไงครับวันนี้
ก็รู้สึกดีมากๆเลย
แฟนๆมากันเยอะมาก
แฟนมาเยอะมากเลย
เออรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
คือจริงๆอ่ะประชากรที่มาวันนี้ประมาณนับ10 ล้าน
โอ้โห
ใช่
เรียกว่าประสบนิกรดีกว่าถ้าอย่างนี้
จะว่าไง สุดๆเอาจริงเขามาหาพี่บูมคนเดียวเลย
โอ้โห รู้สึกดีใจ
เออ
ก็ฝากติดตามซีรีส์กลรักรุ่นพี่ทาง VTV ด้วยนะ
เออ VTV อะไร
VTV Original
original
ใช่ก็กำลังจะพูด Original แต่ว่าเอ้ยหรือเราพูดอะไรผิด
ใช่ไหมล่ะโอเค
ก็ได้เจอกันแน่นอน
เออ
วีมาร์คและบูมด้วยอ่ะฟิลด้วย
หุย ฟิลเออ
ไป
หมอนะเป็นไงรู้เรื่องยัง
หมอเอาจริงหมอนาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไร
เอาดี
อยู่ถามจริงจบมาอยู่ปี 5ได้ไงอ่ะ รักษาใครได้ถามจริงเออ
ๆเออ เออเห็นปะโอ้ย
อ๋อไม่มีอะไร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 
พอได้ยินหรอไม่มีอะไรไม่มีอะไรบ้างเออ เห็นปะ งงละ เออเห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวไว้รอติดตามดู teaser ตอนเย็น
ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้มีไลฟ์ตอนเย็นใช่
5 โมงเย็นอ่ะรอดู teaser
มี teaser ด้วย
ขอบคุณแฟนๆอีกรอบหนึ่งที่มากันวันนี้
อ่ะก็ ไหว้สวยๆสักสิ่งก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน
พี่บีเวอร์บิ๊กบูมมาขอบคุณแฟนๆหน่อยลูกเร็ว ที่เขามากันวันนี้อ่ะพูดหน่อยอ่ะบีเวอร์ก่อน
ก็ขอบคุณทุกคนที่มากันมากมากันมากๆเพราะว่าทุกคนมาแบบเยอะมากแล้วก็
เออ เออ
บางคนแบบมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่แบบ
ใช่
มันจริงผมเห็นมีมาตั้งแต่ตอน 5 โมง
เมื่อวานเออเขามากันแบบตั้งแต่วันที่20เลย
ผมแบบ งงมากว่าทุกคนนอนตรงไหนกันนะก็ขอบคุณที่มาหากันมากๆ
เออ
For inter fan
อ่ะขอ inter fan
for inter fan
โอ้โห my god
อ่ะ อันนี้คนอ่ะ
เร็วๆ for inter fan นี่
อ่ะต้องถามเป็นภาษาไทยว่า
จากประเทศอะไรเอาประเทศอะไร
จากประเทศอังกฤษก่อน
อ่ะอังกฤษ
ถามเป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวผมจะตอบเป็นภาษาอังกฤษ
เออ โอเค
วันนี้
Today
<laughs> เออ
พอเถอะ
เออ
พี่บูม
อ่ะบิ๊กบูมขอบคุณหน่อยแฟนๆที่มากันวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาขนาดฝนตกก็ยังแบบอยู่ด้วยกันเลยครับ
ใช่เขามาเกือบ 10 ล้านคนเออ
ก็อย่าลืมนะครับกลับบ้านไปดูแลตัวเองด้วยนะครับระวังมีไข้นะครับ
เออ เออ
เราอะ
อ่ะ
นั่ง
ไม่ได้เป็นแฟนนะครับแต่เป็นห่วงครับ
หุ้ย
เป็นห่วงใครครับ
เป็นห่วงใครคะ
ห่วงนี่
อ่าโอเค
ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อย่าลืม
เออ
ติดตามชมซีรีส์กลรักรุ่นพี่ด้วย
เย็นนี้มี teaser
ใช่
5 โมงเย็นรอดูกันได้เลย
มี teaser แต่ว่าไม่มีเจม
เฮ้ย
ไม่มีหมอนาค่ะมีเจมค่ะ
ทุกคนก็ถ้าใครอยากดูหมอนาก็
เฮ้ย
เออ
ต้องอดใจรออีกนิดนึงฮะต้องรออีกประมาณ2
เออ
ปี
ต้องตั้งใจดูด้วยต้องตั้งใจดูด้วยเพราะว่าแบบหมอเขาผ่านมาเร็วมาก
ทำไมฮะ หมอเลยดูแฟนเลย
คือถ้าดูซีรีส์เรื่องแบบกลรักเนี่ย
เออ
ก็ดู The Flash เลยนะถ้าแบบหมอนาเป็นตัวเองเพราะเร็วมาก
เออ
โอ้ยไม่ได้แค่หมอหน้าหรอกฮะ
เฮ้ย เออ
แฟดนะเจมส์ครับ2แฟดแล้ว
เอออ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
เราเรียนกันล่าสุดคือแบบ จะ2 ปีแล้ววะจริง
เกิ
เกิน2 ปีปะ
นสองปะ
เออ
ใช่
จริง
ก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเดือนนี้ไม่นานวันนี้แหละก็ได้ on air วันนี้ก็มากับแฟน
มีแค่3คนนะ
ได้มาดูละ
ยินหัวหอม
ดูอะไรอ่ะดูได้เหรอ
ที่เหลือกลับ ไปนอน
แอบดู
ใช่
ได้ดูไปยังพี่บอลดูยัง
ยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่เราดูพร้อมกันเราไม่รู้ด้วยว่าวัน
อ๋อแสดงว่า
on วันไหน
คนที่ไปดูไลฟ์บน WeTV นี่คือน้องดูสดครั้งแรกเลยนะ
ใช่ดูสดครั้งแรกฮะ
เออก็ไปดูแล้วเป็นยังไง
เอาง่ายๆน้องอะยังไม่ได้เห็น teaser เลย
เอาจริงเหรอ
เห็นแล้ว
ยังไม่เห็น แอบยังไม่เห็น
ไม่เห็นสิไม่เห็นสิแล้วนี่ไลฟ์สดด้วยนะ
ช็อต feel หนึ่ง พี่วอขอแบบ bye bye ก่อนจะไปแล้ว
อ๋อได้ก่อน
ขอบคุณแฟนๆวันนี้ที่มาหา10 กว่าล้านคน
ขอบคุณแฟนๆ10 กว่าล้านคนนะครับที่มาหาพวกเราในวันนี้
เออ
มันฮึกเหิมอ่ะน้องก็คือเหมือนปลุกใจไปรบเลยอ่ะ
เออ
ขอบคุณมากครับดีใจแล้วก็ทุกคนรอติดตามวันนี้ teaser ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ได้เลย
ลาคนดูด้วยลาคนดูด้วย
บ๊ายบายครับ
เจอกันตอนเย็น
เจอกันตอนเย็นครับ
บ๊ายบาย